สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่จอมปลวกเนาะค่ะเพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมมาติดตามแนวทางตัวเลขของปู่จอมปลวกเนาะค่ะในงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2565ค่ะ มาเบิ่งมาฟังไปนำกันเนาะค่ะว่า ปู่จอมปลวกจะมีแนวทางให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ จะเน้นจะเด่นให้เป็นตัวใด มารับชมรับฟังไปนำกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับกราบนมัสการครับปู่
ครับผม
เจริญเจริญเอาบ่เสียเวลาเขียนโลด
ค่ะ
เขียนเลยเขียนเลยบอก
ครับผม
ค่ะปู่
มา
ครับปู่
<laughs> บ่ต้องเว้าหลายใหญ่
ปู่ว่า
ค่ะ
มันจะได้กระถือ
บ่ต้องเสียเวลานะครับปู่
มันจะเขียนให้เก่าละ
ครับผม
ครับ
ค่ะปู่
ครับ
เมื่อกี้เขาหนึ่งหามาจากบ่ถือกูเนาะจากบ่หลายกูเนาะ
ครับปู่
ค่ะ
มันที่หยังก่อนนะเฮือหนึ่งบ่
1
หนึ่งครับผม
พฤศจิกาค่ะ
0 2 4 6มานี่ก็6 8 0 2
ครับปู่
8 0 2นี่เราก้อนนี้มันเก่า1 5นะ
ครับ
ล็อกนี้นะ
อืม
นี่อันก้อน1 5ยังนี่กับ8กับ2นี่นะ
ครับผม
ค่ะ
งวดที่ก่อนเนี่ยพามาเทไปอ่ะนะ
ครับแต่ว่าบริจับเนาะปู่เนาะ
บริจาค1 5
บริจับ15ครับชุดล็อกของปู่
มานี่อันมาส่วนของนี่นี่อีกนี่อีกตัวหนึ่ง2
ครับ
8 8 7 2มันจะสูตรหนึ่งได้
ครับ อีกสูตรหนึ่งพี่ครับปู่
สองสูตรจะนี่นะ
ครับผม
นี่สูตรหนึ่งนี่สูตรหนึ่ง
ครับ
สูตรนี้มีอยู่3ตัวกัน
ครับ
แต่สูตรนี้มี6ตัว
ครับปู่
สูตรสามตัวนี่จับใส่กันได้บ่คะปู่
นี่แล้วเมื่อกี้มันเข่ามันเข่าเนี่ยอันนี้ก็เมื่อกี้เข่าเมื่อนี้เขาว่าขนาดนะ
ครับ
ค่ะ
อันว่านี่เมื่อกี้เข่าหนึ่งเลขหนึ่งนี่เลขหาเลขหนึ่งนี่เห็นบ่มันรู้สึกว่าขนาดนั้น
แมนปูแมนครับ
ค่ะ
มันหนึ่งหาหนึ่งตัวนี้นะจำสีก็ได้
อ่า ครับ
ครับ
แต่มันก็มีปลายตัวได้ล่ะ
ครับปู่
มันส้นสองมันบ่เนี่ยนะ
แมนครับ
ค่ะ
นี่มันส้นสอง
ครับ
สองมาสองตัว
ครับ
ครับ
มันก็เรียกแค่8 2 8 0 8 2 8 8 4 8 6 4ก็ได้
ครับปู่ อืม
ถ้า0 2 0 6 0 4 4ก็ได้
ครับ
อันนี้ตัดออกไปเลยเพราะว่า พอผสมมันส้นนะ
ครับปู่
ครับ
มาอันบานี้ก็ส้นสองกันตัวนี้ก็ได้ นี่
ครับ
ส้นสอง
ครับ อืมแปดกับชนกันนี่ปู
แต่ก็ส้นกัน
ครับ
แต่ว่าวิ่งสองก็วิ่งแปด
ครับ
ครับ
ถ้าวิ่งนะ
2กับวิ่ง 8 นะครับ
ครับ
อืม
วิ่งสองแปด
ครับ2กับ8
ครับ
นะครับปู
ครับ
อืม ปูถ้าปูจับคู่แหละครับผม
ถ้าจับคู่เนี่ยก็จับแปดแปดสอง
ครับปู
แปดสอง ศูนย์สอง
ครับ
ศูนย์สอง แปดหก นี่อันนี้ได้นะ
ครับ
นี่ อันนี้สูตรนี่จับ
อันนี้
นี่จับคู่นี่นะ
ครับผม
สูตรนี่
ครับ
ครับ
มานี่ถ้ามาจับสูตรนี่ก็ มาจับรายตัวตัวนี้ก็ได้มีพอแปดศูนย์อยู่แล้วนะ
ครับ
ก็มีแปดเจ็ด แปดเจ็ด ก็แปดสองกัน
ครับปู
แปดสองส่วนตัวนี้กัน
ครับ
แปดสองส่วน
27นี่บ่มานบ่ปู
มันก็เป็นไปได้เก่านะเพราะงี้มัน
เป็นไปได้บ่ปู
ค่ะ
กันดิ
ครับปู
มันดอกกันได้นะ
ครับผม
ครับ
มานี่ กัน 83
ครับ
กัน83แปดจากนี้ผมว่าผมเราพยายามขึ้น คือไปแต้มนึงอะนะ
ครับปู
เนี่ย83จาก82มันเป็น83นะกันไปนะ
ครับ
คันจะเป็น81สิได้บ่ค่ะปู่
ได้คือกัน
ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งมันบอกกับว่าเขาแต่ว่าหนึ่งก็มันก็มักอยู่ผมก็ตั้งใจมักหนึ่งอยู่
ครับแต่ว่าในล็อกบ่มีเนาะปูเนาะ
ค่ะ
ครับ
ในล็อกบ่มี
นั่นเราก็มีมันมีหนึ่งมันมีหนึ่งแล้ว
ครับ 80ก็เป็นไปได้บ่ปู
80ก็ได้
ครับ
80 82นี่ก็ได้
ครับเพราะว่า 82
0 02ก็ได้
ครับ
จะเป็น4004สิก็ได้เนาะค่ะปู่
ก็ได้คือกันได้คือกัน
ครับอืม
ค่ะ อยู่ในตารางนี่แหล้วเนาะค่ะปู่
นี่คือกัน
ครับผม
ครับอยู่ในชุด
ที่เมื่อกี้เขา15นี่นะก็ได้มาขนาดนั้น
แม่นปู
ค่ะ
ครับ
มีตัวเน้นให้บ่ค่ะปู่ได้นี่
เน้นก็มัก83มันแล้วร่องกันแล้ว
มักตัวกันนี่บ่ปู
มักตัวกันเนอ
เอา
โอ
ครับ
้
คือให้ตัวกันเป็นตัวเด่นปู
เพราะว่า มันมากันแต้มหนึ่ง
ครับ อืม เพราะว่างวดที่แล้วนี่ขัดจับก็อยู่ในล็อกปูที่ปู1 กับ5
เราคือกัน หนึ่งกับหานะแต่ว่ามันไปจับหลายตัว
เพราะว่าในล็อกปูบ่มี3กับ1ในงวดนี่ปู อืม นี่ครับ
บ่มี 3 บ่มี
ถ้าชอบ
9 บ่มี 1 นะครับ
แม่นดอลลาร์
ครับ
เอาถูกใจดอลลาร์ด้วยเนี่ย
ครับ ตัวมัก
ตัวมัก <laughs>
82 ดอลลาร์เลย
<laughs> 82 28 นี่ผมมักครับ
82 82
แปดแปดสองก็งาม
ครับผม
ครับปู
งวดนี้แปดสองก็งาม
ครับ
ครับ มันเป็นวันเกิดพร้อม
ถ้าว่ากันมันแปด ถ้าว่ากันไป83มันน่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาปู7กับ2นี่บ่จับให้เห็นบ่ปู
<chuckles>
บ่จับมันสิหลายตัวจับบ่เลยมันแล้วแต่บ่มัก
บ่จับ
จับเอาเลย
กันนะ
ครับท่านผู้ชม
ผมจับให้แต่87กับ82ทำนี่
ครับ
ครับ
ค่ะ
มาชนกันที่ 82
อันนี้ก็ส่วน 82ตัวนี้ก็ส่วน82 ด้วยกันเด้อ
ครับผม
ครับ อืม
ขามา83มากันแม่ตัวนึง83มันน่า
ครับผมปู่
ครับ
ค่ะ แต่แม่นตัวเด่นก็คือสิเป็น82เนาะค่ะปู่
เลยกันไว้ 82
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเด่น82มันเด่นก็เล่นน่ะครูก็มาเล่นเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะ82ตัว82สูตรบ่ล่ะ2กับ2สูตรนะนี่นะ
ครับ
ครับ
เรียกเด่นกับ8กับ2เลยนะนี่8 กับ 2ฮะ
มีโอกาสตองบ่ครับปู่ 22 นี่
ฮะ
22 มีโอกาสตองบ่ครับ
แต่ว่ามันก็เรียกว่าต่อดวงนั่นเนาะเป็นปีแล้ว
อืม
ครับแม่น
ครับ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับผม
เลขเบิ้ล
แต่ว่าตามธรรมดาถ้ามันเพิ่นอยู่ได้กี่กับมือนี่นะมือตอง
ครับ
ครับอืม
มันมีมือสองมือ
ครับ
วันอังคารกับวันจันทร์
ครับ
คือมือตองเลย
ครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
ถ้าเรียกว่าต้องเป็นแต่เรียกว่าต้องมาเป็นปีแล้ว
ครับผม 2 ชนกันเด้อ
ครับปู
<laughs> แม่นบ่
พี่น้อง
งวด
ครับผม
งวดนี้บ่จับสามตัวให้บ่ปู
ฮะ จับสามตัวมันนี่จับไปจับสามตัวนะ
อ่า
ค่ะ
เอา 2 ตัวนะครับผม
สองตัวสามตัวบ่จับให้เนาะปูเนาะ
คันจะเบิ้ลก็คือ 722เนาะค่ะ
แม่นเท่านั้นล่ะ
ครับ
ว่ามันวันเอาวันอังคารแม่นบ่
อืม ครับ
เอาวัน
ครับปู
วันอังคารงวดนี้
อังคาร จันทร์อังคาร
ฝันดีบ่ค่ะปู่
ฝันดีมันจำบ่ค่อยได้
อืมค่ะ
<laughs> จะบ่มีศูนย์บ่ครับปู
<chuckles>
ฮะ
จำบ่ค่อยได้จะบ่มีศูนย์บ่ครับ
แต่จังว่านั่นแหล้วมันบ่ค่อยฝันนั่นนะ
ครับปูเอาปูแล้วชุดนี้ขึ้นไปอ๋อชุดนี้ก็มี
ครับ
บ่อันนี้ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
อันนี้ชุดหนึ่งคนละชุดเด้นี่น่ะ
คนละชุดมาปู
โอ้
คนละสูตร
คนละ
คนละสูตรเด้
ครับผม
ครับผม
อืม
แต่ว่าสูตรนี้คือว่ามีสามตัวนี้เท่านั้นบ่ปู
แม่น
โอ้นี่ครับ
จับปิ้นเลยเนาะค่ะ
อ่า
เอามาจากเลขเขาออกกันละที่มาไล่บวกลบกันไม่ได้สามตัวเท่านี้
ครับผม
ครับผม
อืม
เลขท้ายมาที่หนึ่งครับเลขมาที่หนึ่งมาบวกลบกันนะนะ
อืม ครับ
ครับ
เครื่องก้อนกับเข้าคือกัน เขาหนึ่งหาคือกันอันนี้ก็ได้
ครับ
ครับ
อ๋อ นะครับผม
แต่ว่าสองสูตรนี้ชนกันที่82เลยเนาะปูเนาะ
แม่นต้องที่ 82
ครับท่านผู้ชมนี่ครับแต่ว่าถ้าตัวที่ปูมักปูบอกแล้วครับว่าปูชอบตัวกัน ครับชอบ83นะครับตัวเน้น ครับถ้าสามตัวครับอยากจับก็จับวินเลยครับพี่น้องปูว่าในสูตรนี้แหละหรือในสูตรบนก็ได้ครับสามตัวจับใส่ได้เลย
ใช้เป็นทางก็ได้ ถ้าจะเอามาใส่หลักร้อยนี่คือ 4กับ0ใส่
4กับ0มาครับปู
แม่น
อืม ครับ482 082ไปสั่นบ่ปู
ครับเออสี่ก็ได้เออ
ครับ
ครับ อืม
เพราะสี่มาหลักร้อยกันมากก็ได้
ครับผม
สี่มาหลักร้อยกันมาก
สามตัวนี้มานำกันได้บ่ปู
ได้
287เนี่ย
ได้
กับ
แต่เอาที่มาสองตัวมาลางส่วนมาก
872 จะมาลางบ่ครับ
เอ้ยสองตัวอยู่นี่แหละ
ครับ
แต่ที่มาลาง ถ้ากี่ตัวไรเนี่ยสามตัวนี่นะสองอัน287นี่นะ
ครับปู
ครับ
มันก็บ่ได้ตัวบางจับเล่นล่างก็ได้บัดนี้นะ
ครับ
แม่นครับปู่
เน้น บนสูตรนี่บนล่างแต่ว่าเน้นล่างอะนะ
ครับ
อืม
เน้นล่าง
ครับผม
ถ้าวิ่งวิ่ง 2 กับ 8 ครับท่านผู้ชมครับ ปูเน้นที่ 2 กับ 8 ถ้าวิ่งนะครับเนาะ
ค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เนาะคะ แนวทางของปู่จอมปลวกเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 เนาะค่ะ นี่เป็นชุดตารางเนาะค่ะ ที่ปู่จัดมาให้เนาะค่ะ นี่เป็นชุดแรกเนาะค่ะ ชุดแรกคือ 246820 เนาะค่ะ แล้วก็ชุดที่สองก็คือ 287 ปู่ว่าชุดนี้มานำกันได้เนาะค่ะ ปู่จับคู่ให้มีห้าคู่เนาะค่ะ ห้าคู่มี 82 02 86 87 82 เนาะค่ะ ปู่กัน 83 ปู่ก็เน้นว่าปู่ชอบ 83 เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสู่สุคนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ